環境の中で可憐な花を開くこれらの旭岳で遭難した10人の霊を慰めるとともに。
อุทยานแห่งชาติไดไซเซ็นซังนี้นะครับเป็นอุทยานแห่งชาติที่มีความกว้างใหญ่ที่สุดในเกาะฮอกไกโดครับอุทยานแห่งชาติแห่งนี้นะครับเป็นอุทยานแห่งชาติที่มีเทือกเขาสูงนะครับแล้วก็มียอดเขาที่สูงที่สุดนะครับอยู่ที่นี่ด้วยนั่นคือยอดเขาอาซาฮิดาเคะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับกั้งจะพาขึ้นยอดเขาอาซาฮิดาเคะคือโชคดีที่ว่ากั้งมองข้างบนแล้วมันยังมีหิมะอยู่เลยตอนนี้เป็นช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะครับจริงๆแล้วหิมะแทบจะไม่หลงเหลือแล้วเนาะแต่ยังโชคดีที่เรายังเห็นหิมะอยู่นะครับ ในหน้าหนาวนักท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยวเพื่อเล่นสกีกันเพราะว่าหูหิมะปกคลุมเต็มไปหมดเลยนะครับเป็นแบบแหล่งสกีที่ยอดเยี่ยมเลยส่วนฤดูร้อนนะครับถ้าเกิดมาเนี่ยมันก็จะมีพืชพันธุ์ ป่าไม้อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับนักท่องเที่ยวก็ชอบมา hiking มาเดินป่ากันนะครับมาเดินเที่ยวดูพืชพันธุ์ธรรมชาติกันนะครับ
ก็เร็วเหมือนกันนะ หมายถึงมันวิ่งเร็วเหมือนกันนะ
旭岳駅から姿見駅まで
ตอนนี้โรปเวย์ก็เริ่มขึ้นเขามาเรื่อยๆแล้วนะครับ
標高差500 メートル、2 時間余りの登山コースを
วิวทิวทัศน์เริ่มแบบโหกว้างไกลแล้ว
わずか9 分ほどで移動します。
เห็นไหมว่ามันสวยจริงๆอ่ะแบบดูหุบเขาสิแบบเขา
車窓からは
สลับซับซ้อนกันตรงนั้นนะที่เห็นเป็นเมืองนั่นก็คือเมือง
赤いで、北海道ではこの辺りが森林限界となっているのです。
เป็นเมืองออนเซ็นเล็กๆนะครับอาซาฮิดาเคะและที่เห็นตึกตรงนู้นก็เป็นตึกของโรงแรมเรา
姿見駅の標高は1600メートルで、
นะโรงแรมลาวิสต้าไดเซนซัง ด้านนู้นเห็นไหมดูดิ
なだらかな地形から旭平
เทือกเขายังมีหิมะอยู่เลยอ่ะ
または姿見平と呼ばれています。旭岳で遭難した10人の霊を慰めるとともに、登山の安全を。忠別岳、トムラウシ山、遠く南に十勝岳連峰や朝日平には爆裂かけでのなだらかなトレッキングコースはです。長い年月をかけて厳しい自然環境の中で可憐な花を開
เต็มเลยเนี่ย
これらの高山植物。
โหอากาศเย็นสดชื่นมากนะครับ ขึ้นมาเราก็ประมาณ10กว่าองศาเนาะ ตอนนี้กั้งก็มาอยู่ข้างบนแล้วเมื่อกี้ขึ้นโรปเวย์มานะครับ มาอยู่ข้างบนเขาอาซาฮิดาเคะแล้วนะครับ แล้วจุดนี้นะครับเรียกว่าสถานีซุกะทามินะครับ สถานีนี้นะครับมีความสูง 1,600 เมตรครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่จะต้องการที่จะ พิชิตยอดเขาอาซาฮิดาเคะนะครับ ก็สามารถเดินจากสถานีนี้นะครับ ตามทางเดิน ในป่านะครับ ขึ้นไปจนกระทั่งถึงบนยอดเขาได้เลยนะครับ ซึ่งยอดเขาก็จะสูงทั้งหมด 2,290 เมตรครับ ก็จะต้องใช้เวลาประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงเนาะเขาก็จะมีไกด์ท้องถิ่นอธิบายว่าโอเคขึ้นมาบนนี้นะครับบนสถานีสุกาทามิเนี่ยเราจะมาทำอะไรกันได้บ้างนะ อันนี้เราขึ้นโรปเวย์ขึ้นมาถึงสถานีตรงนี้เนาะแต่เราต่อจากสถานีโรปเวย์จากตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นทางเดินนะครับ รอบๆเนี่ยเพื่อศึกษาธรรมชาตินะครับ เป็นรอบวงเล็กๆนะครับเราเห็นว่ามันจะเป็นมุมนี้ นะครับ เราสามารถเดินศึกษาธรรมชาติได้นะครับตลอดความยาวประมาณ 1.7 กิโลเมตรนะครับ เนาะเราก็จะเห็นแบบตรงนี้แถบนี้มีอะไรให้ดูบ้างใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะมีเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นฤดูร้อนเนาะหิมะก็เริ่มน้อยลงแล้วพืชพันธุ์ต่างๆ ก็เริ่มอุดมสมบูรณ์เติบโตแล้วนะครับ ที่นี่นะครับเป็นเขตที่สูง เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะมีพืชพันธุ์อัลไพน์นะครับ เป็น alpine tundra เนี่ยเริ่มขึ้นแล้ว มันจะไม่ใช่ต้นไม้สูง แต่มันจะเป็นคล้ายๆกับ พืชคล้ายๆกับต้นไม้นะครับ ที่เตี้ยๆแล้วเป็นพุ่มไม้เป็นอะไรอย่างนี้นะครับ รวมถึงมีดอกไม้อัลไพน์ดอกไม้แอลเนี่ยบานแถบบริเวณนี้ด้วยนะครับเนี่ย อันนี้คือตัวอย่างดอกไม้ที่บานเนาะ viewpoint ที่เราสามารถเดินถ่ายรูปได้หลาย ๆ จุดเลยนะครับ โดยเฉพาะแถบตรงนี้นะครับ มันก็จะมีคล้ายๆกับทะเลสาบหรือว่าบ่อน้ำนะครับ ขนาด กำลังขนาดย่อมเนาะที่แบบถ่ายวิวสวยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีทะเลสาบใหญ่อีกทะเลสาบหนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเดินไปถ่ายรูปแล้วก็เห็นพื้น background ด้านหลังนะครับ เป็นภูเขาอาซาฮิดาเคะตื่นเต้นมากอยากดูแล้วมีอะไรบ้าง วิวแรกที่เห็นเลยคือวิวนี้ Amazing แล้ว อันนี้คือยอดเขาอาซาฮิดาเคะพืชพันธุ์ธรรมชาติต่างๆในหน้าร้อนมันเริ่มแบบเจริญเติบโตเบ่งบานแล้ว แล้วก็ หิมะก็ยังมีเรียกว่าเป็นความลงตัวของช่วงฤดูกาลที่เรามาเที่ยวเลยปลายเดือนมิถุนายนนะอย่าลืมมาช่วงนี้ละถ้ามาเที่ยวที่เนี่ยในหน้าร้อนเลยเนี่ยทะเลสาบที่แบบหิมะละลายหมดแล้วเงี้ยมันก็เห็นแค่ทะเลสาบใช่ไหมแต่ถ้าเกิดช่วงที่เนี่ยช่วงต่อระหว่าง ปลายแบบฤดูใบไม้ผลิกับช่วงหน้าร้อนนี่นะมันก็จะเห็นแบบนี้ครับคือถ้าเกิดเห็นทั้งหิมะด้วยเห็นทั้งน้ำด้วยเนี่ยสีของน้ำมันยิ่งแบบสวยสวยยังไงเดี๋ยวต้องไปดูของจริงปะเดี๋ยวไปดูวิวระหว่างทางกันกั้งไม่ลืมถ่ายมาให้ดูแน่นอนสวยมาก
ที่ละลายจากหิมะลงมาเนี่ย เราก็จะเดินลำบากนิดนึงแต่ว่าโอเค ในหน้านี้เราก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ
นี่ดอกไม้อัลไพน์ทั้งนั้นเลยอ่ะเนี่ย เห็นว่าด้านหลังของกั้งนะครับนี่คือยอดเขาอาซีดาเคะครับซึ่งมีความสูงทั้งหมด 2,291 เมตรครับ คือเรียกว่าวิวจากตรงนี้นะจากจุดชมวิวนี้มันสวยมากอ่ะที่เรียกว่า ไม่อยากไปไหนอยากนั่งอยู่ตรงนี้แบบชมวิวนานๆเลยคือจุดตรงนี้นะครับสามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์นะครับรอบเลยได้360องศานะครับไล่ตั้งแต่จากเทือกเขานี่เนาะ ภูเขาอาซีดาเคะนะครับไล่ลงไปจนถึงด้านล่างนู่นเลย เห็นวิวทิวทัศน์แบบเป็นหุบเขาสลับซับซ้อนแบบกว้างมากเนาะ แล้วก็เดี๋ยวกั้งจะเก็บวิวทิวทัศน์ไปให้ดูนะครับแล้วจากจุดเนี้ยโหวันนี้กั้งโชคดีมากอ่ะคือเรียกว่ากั้งได้เห็นทะเลหมอกด้วย ด้านหลังของกั้งนี้นะครับก็คือวิวทิวทัศน์อันกว้างขวางนะครับถ้าเรามองจากบนภูเขาแห่งนี้นะครับก็จะเห็นนี่ เห็นไหมทะเลหมอกอ่ะ ครูเรียกว่าวันนี้แบบโชคดีหลายอย่างเนาะหิมะก็เห็น ทะเลหมอกก็เห็นดอกไม้เอาพายก็เห็นโอ้อะไรมันจะช่างสมบูรณ์แบบขนาดนี้นะเนี่ย ด้านหน้ากั้งก็เป็นภูเขาไฟอย่างเงี้ยด้านหลังก็เป็นทะเลหมอก ไม่มีคำบรรยายเลยครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับจากสถานีโรปเวย์นะครับก็จะผ่านจุดชมวิวจุดแรกแล้วก็มาถึงจุดที่2คือจุดนี้นะครับ พอมาจุดนี้นะครับโหยิ่งแบบ ตื่นตาตื่นใจมากเลยดูดิทะเลหมอกโห เห็นไหมครับว่าที่นี่นะครับเขาก็มาถ่ายรูปมาดูพืชพันธุ์ธรรมชาติกันรวมถึงดูชีวิตของสัตว์ป่าที่นี่ด้วยนะครับ และก็มีเซอร์ไพรส์ครับ อันนี้คือสิ่งที่กั้งฝันว่ากั้งมาที่นี่กั้งอยากเห็นอ่ะมันได้เห็นจริงๆอ่ะ เนี่ย ทะเลสาบอะครับ เห็นไหมยอดเขาอาซีดาเขะอยู่ข้างบนเนาะ แล้วตรงนี้เป็นทะเลสาบเนาะ พอมองมาทะเลสาบข้างล่างเห็นไหมว่าทะเลสาบน้ำแข็งเนี่ยมันยังไม่ละลายเต็มที่นะครับ ตรงกลางก็จะเป็นตัวทะเลสาบแล้วล้อมรอบด้วยน้ำแข็งสีขาวเนาะ ก็จะเห็นสีน้ำของทะเลสาบดูสิครับว่ามันเคลียร์ใส เป็นสีฟ้าเลยอ่ะ ฟ้าน้ำเงินอ่ะ ถ้าเจอทะเลสาบแล้วใช่ไหมครับ อีกอย่างนึงที่ต้องดูก็คือเงาของภูเขาไฟที่ตกกระทบทะเลสาบเนาะ แต่เดี๋ยวมันจะมีทะเลสาบอันนึงที่น่าจะเห็นชัดกว่านี้นะ ติดกับทะเลสาบบ่อสีฟ้าเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะมาเจอทะเลสาบอีกอันนึงนะครับ ทะเลสาบอันนี้นี่เอง เห็นไหมว่า อันนี้แหละครับ คือที่กั้งเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้นะ ว่าถ้าเกิดมาที่นี่แล้วนะครับ เวลามาดูทะเลสาบเนี่ย อย่าลืมล่ะ มาดูวิวสะท้อนของภูเขาไฟอาซีดาเขะนะครับ กับทะเลสาบด้วย เห็นไหม มันเป็นวิวที่แบบสะท้อนได้เหมือนกระจกเลยอ่ะ มันแบบโหเห็นทั้งลูกอยู่ในทะเลสาบอ่ะ สวยมาก แล้วเขาบอกว่าทะเลสาบอันนี้นะครับ ถ้ามองดีๆมันจะเป็นทะเลสาบรูปหัวใจ ข้อสังเกตจากทางเดินตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามันอยู่ระหว่างทะเลสาบ2อันน่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปยืนตรงกลางนะ ซ้ายก็ทะเลสาบ ขวาก็ทะเลสาบนะครับ มันคงเยี่ยมเลย จุดตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่ เห็นทะเลสาบ2ทะเลสาบพร้อมๆกันเลยนะครับ ทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับ จะเห็นว่าทางเดินตรงนี้ สวยมากๆ ด้านนี้เป็นทะเลสาบที่มีหิมะ เห็นไหมว่าน้ำสีฟ้าเชียว แล้วก็อีกฟากนึงนะครับ เป็นทะเลสาบรูปหัวใจครับ เห็นไหมว่ารูปทรงเป็นรูปหัวใจจริงๆ เขาบอกว่าสองทะเลสาบนี้นะครับ เป็นทะเลสาบคู่สามีภรรยากัน เดี๋ยวเดินเข้าไปใกล้อาซีดาเคะมากกว่านี้นะครับ เราจะเห็นจุดชมวิวที่สวยงามมากเลย ไปกันเถอะ ตอนนี้นะครับเรียกว่าเวลาค่อนข้างจำกัดจริงๆ เพราะว่าโรปเวย์รอบสุดท้ายเนี่ยนะครับ จะมีประมาณ 6 โมงเย็นเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องทำเวลาในการเดินเที่ยวในเส้นทางเดินธรรมชาตินี้กันนิดนึงแล้วกันนะครับ อาจจะไม่มีเวลาที่จะถ่ายวิวทิวทัศน์อะไรต่างๆมากมายมาเนาะแต่ว่าก็จะพยายามเก็บวิวให้สวยที่สุดแล้วกันนะครับ เข้าใกล้ภูเขาอาซิดาเขะเข้ามาทั้งทีนะครับ นี่เราก็เห็นว่ามันมี เรียกว่าธารหิมะเนาะเป็นจุดที่หิมะไหลลงไปตามเขาเนี่ยเนาะโหมัน สวยอะ มันไม่ถึงขนาดเป็นกลาเซียนะครับ ตรงนี้เพราะว่ามันไม่ใช่แบบธารน้ำแข็งขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็นทางที่หิมะมันไหลลงผ่านภูเขาไปอะเนาะแล้วตรงนั้นนะครับเห็นไหมอาซีไดเขะยิ่งเข้าใกล้ยิ่งรู้ว่าเลยว่ามันคือภูเขาไฟแบบควันพุ่งเต็มเลยอ่ะมันยังดูเหมือน active อยู่เลยอ่ะ เป็น the adventure มากๆ จุดนี้เป็นน่าจะเป็นจุดที่เราสามารถเห็นภูเขาอาซิดาเคะได้ใกล้สุดแล้วเนาะ
ใช่ครับเพราะจริงๆมุมนู้นมันมีทางขึ้นนะครับแต่เราคงไม่ไปละเพราะว่ามันต้องเดินเขาอีกไกล
เป็นจุดที่กั้งจะเข้าใกล้อาซิดาเกะได้มากที่สุดแล้ว เพราะว่าวันนี้กั้งไม่ได้เดินขึ้นแบบยอดเขาเนาะดูสิครับ activity ของภูเขาไฟอ่ะ แบบเป็นก๊าซซัลเฟอร์ ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะมันพุ่งแบบอย่างนี้เลยอ่ะเรียกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับได้มีโอกาสมายืนอยู่บนยอดเขาที่แบบสูงที่สุดในฮอกไกโดอ่ะ โอ้
แล้วก็ตรงนี้เป็นทะเลสาบนะครับถ้าปกติตอนช่วงหน้าร้อนที่น้ำแข็งละลายหมดเนี่ยเราเห็นเป็นทะเลสาบอยู่ทะเลสาบหนึ่งซึ่งอยู่ริมภูเขาอาซาฮิดาเกะ
ส่งเฟซไปให้เพื่อนๆที่เมืองไทยญาติๆที่เมืองไทยดู
จะแบ่งความธรรมชาติให้ได้ญาติชม
ตรงนี้คือยอดเขาอาซาฮิดาเคะนะ ที่เรากำลังส่งข้อมูลไปนี่แหละ
ใช่ ใช่
เดี๋ยวดูนู่น
ส่งไปให้ใครพี่น้องด้วยเปล่า
ควันขึ้นเต็มเลย
ทุกคนเลยทั้งเพื่อนทั้งญาติทั้ง
ขอบคุณเลยนะ
แล้ว
ทุกคนเลย
เราโชคดีแค่ไหนคะ
เฟซบุ๊กเหรอ
ตอนนี้
นะฮะ
มีแดดออกมาทำให้โหธรรมชาติสวยจริงๆเลย
ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า
อยากจะให้เพื่อนๆได้ชมกันจังเลย
ละลายไปให้แล้วนะ
นี่ค่ะ
แชร์ไปแล้วนะ
รอบๆ
อันนี้เลือกส่งเป็นบางรูปเพราะว่า เอ่อ
สวยมากแต่เดี๋ยวต้องเดินกลับอีก
อะไรนะมันมากเกินไป
เดี๋ยวมันเยอะ
ก็ยังจะมีจุดให้เหนื่อยอยู่อีกเหนื่อยแต่ว่าเพื่อความสวยขนาดนี้ยอมทำได้
เหรอแล้วเราจะกลับไปทันรถกระเช้าไหมเนี่ยเอ๊ะ
ใช่
ไม่น่าจะทันนะครับอาจจะต้องเดินลงเดี๋ยวให้หน้าตาเดินลง
อ๋อ ชอบมากเลยค่ะ
หรือถ้าเกิดไม่ต้องหรือถ้าหน้าตาไม่เดินลงเนี่ยเราก็ได้ชมความ
ชอบค่ะ เดี๋ยวนะตา
ธรรมชาติทั้งคืนเลย
จะกางเต็นท์
อ้าวนั่นไง
เราจะได้
นอน
เขาแมมลงให้สี่รูปเลยรูปขึ้นเหรอ
กางเต็นท์นอนเลยค่ะ
เรามีโต๊ะแล้วทานอาหารได้เลย
ขึ้น
แล้วก็อองเซ็นอยู่ตรงนู้นเนาะคือควันขึ้นอ่ะ
มีโต๊ะแต่ขาดอาหารนะคะ
ขึ้นแล้ว
ไม่มีอาหารอันนี้มีบ้าน
สวยไหมมีนิดบ้างไหม มีรูปที่นอนเกิน
ใครไม่รู้ โอ้ย
ลื่นตรงเนี้ย ตอนนี้ขากลับแล้วเนี่ยเดินลง
ลื่น
อันนี้คือมาอาซิดาเกะหน้าร้อนนะแต่ว่ามาเดินลุยหิมะ
อุ้ยระวังนะก็ฝังเหล็กเอาไว้นะเนี่ย
แล้ว แบบเหมือนเล่นสกีอ่ะ
น้ำตาระวัง
นี่แล้วถ่ายนะไม่ได้โดนคนเลย ไปถ่าย
คือ
กล้องเบี้ยวไปโดนนู่น
คือคนถ่ายเองก็จะตัวไม่รอดไม่ใช่ไหม อันนี้ก็คนถ่ายเองก็ลื่นเป็นระยะระยะเหมือนกันนะครับแต่นี้เดินถอยหลังถ่าย
ไป
ก็เดี๋ยวพอก่อนนี้กันเราลงไปข้างล่างกันนะแค่นั้นแล้วคนถ่ายไม่ไหวแล้ว
มีเหล็กอยู่ตาม
บ๊ายบายอาซาฮิดาเกะนะครับสวยมากเลยอ่ะบ๊ายบายกันหน่อยเร็ว
บ๊ายบาย
ทุกคนก็อยู่ในสภาพเหนื่อยยากมากตอนนี้เหนื่อยมากจริงแต่ว่าก็มีความสุขคุมทุกอย่างเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละคนคิดยังไงบ้างนะครับ
เป็นไงบ้างครับแม่อาซาฮิดาเกะ
เหนื่อยแต่สนุก
ถ้ามีโอกาสจะพยายามทำรีวิวนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ทำเมื่อไหร่เหมือนกัน เดี๋ยวนะครับกั้งจะทำให้แม่ผ่อนคลายมากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าที่ที่เราจะพักวันนี้นะครับอยู่ที่อาซาฮิดาเคะอองเซ็นนั่นเองครับ
แล้วเราก็สามารถเห็นภูเขานี้ได้ด้วย
ใช่ใช่และอาซาฮิดาเคะอองเซ็นนี้นะเรียกว่ามันเป็นเมืองอองเซ็นที่อยู่ตรงตีนเขาเลยอ่ะคือเราลง
อ่า
ropeway ปุ๊บถึงที่พักเราเลย
น้ำจากออนเซ็นที่ว่านั้นไหลจากภูเขานี้ไป
ใช่ใช่เป็นน้ำจากเขาแล้วก็ที่พักเรานี้นะครับมันมีออนเซ็นที่แบบโหน้ำแร่ธรรมชาติที่คุณภาพจัดไปเป็นแบบอันดับต้นๆของฮอกไกโดเลยนะครับเราก็จะไปแช่น้ำผ่อนคลายแต่ที่นี่เขามี private ออนเซ็นที่เรียกว่าไปแช่กันส่วนตัวได้เลย นี่นะ
เก็บเองนะ
เดี๋ยวอยู่ใช่ครับอยู่ที่ก็จัดเก็บ
นี่ก็สวยที่ตั้มลงอ่ะสวยที่ตั้มลงอ่ะ
ฮะ
อาซาฮิดาเคะออนเซ็นนะครับและโรงแรมของกั้งก็ชื่อว่าลาวิสตาไดเซ็ตสึซันนะครับเป็นโรงแรมที่อยู่ตีนเขาอาซาฮิดาเคะเลยนะครับนี่เห็นไหมอาซาฮิดาเคะอยู่ตรงแค่ตรงนี้เอง ที่นี่นะครับเป็นเมืองออนเซ็นเพราะฉะนั้นแล้วเย็นนี้กิจกรรมของกั้งนะครับก็จะแช่ออนเซ็นนี่เองที่นี่มีออนเซ็นที่แบบ สุดยอดที่หนึ่งเนาะเพราะคุณภาพน้ำดีนะครับแล้วก็มี private ออนเซ็นด้วยเดี๋ยวกั้งจะพาไปดู private ออนเซ็นกัน โอ้โห นี่เห็นไหมออนเซ็นด้านนอกโหแบบ เรียกว่าลงแช่เนี่ยได้สองสามคนเนอะแล้วก็ดูวิวป่าไม้ด้านหลังอ่ะโหมันแบบ สุดยอดอ่ะเอาเป็นว่ามากับครอบครัวแล้วมาแช่กันดีกว่าเนอะ
เข้ามาในห้องนี้น่ารักดีจังเลย
นี่ก็ใช้แบบอัปเกรดขึ้นมาปกติ
เก๋ดีนะ
แบบใช้ดีแล้วนะนี่ถือว่าห้องดีเลยอ่ะสวยเลยครับสไตล์ญี่ปุ่นเนาะมีแบบแต่มันเป็นเตียงแต่ว่ามีแบบเสื่อทาทามิด้วยอ่ะนั่งเล่นได้
อะไรนะ
เอาอะไรจ้ะ
หมายถึงว่าเนี่ยกาแฟ
อ๋อที่นี่มีเครื่องบดกาแฟด้วยเหรอครับ
นี่ครับแล้วเราจะบดกาแฟแล้วของกาแฟบดแข็งนะครับ
อืม
แล้วก็จะมีกินชาก็เราจะกินกาแฟนิดนึงก่อนไปออนเซ็นกันแล้วก็ค่อยมารับทานอาหารเย็น
อืมอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของโรงแรมนี้เนาะที่แบบว่าให้ provide แบบ อุปกรณ์ทำกาแฟในห้องเลยอ่ะมีแบบกาแฟมาบดด้วย
ใช่ครับ
ไหนดูเครื่องบดดิ มาบดกันเลยดีกว่าไหมอยากดูเหมือนกันว่าเขาบดกันไง
ฉี่นะครับ
ค่ะ ต่อแก้วเหรอนั่นน่ะ
อ๋อแล้วมันบดแล้วมันลงมาอยู่ข้างล่างอะเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อาหาร main course ของมื้อเย็นที่โรงแรมนี้นะครับ เราทานเป็นเทมปันยากิครับนั่นคืออาหารปิ้งย่างอลังการอาหารเย็นอีกแล้วนี่ เริ่มเนื้อแรกนะครับ อันนี้นี่ อันนี้เป็นซี่โครงเนื้อแกะครับ น่ากินไหมล่ะเนื้อแกะครับ ถัดมาครับ อันนี้เป็น เนื้อหมูนะครับ อันนี้เป็นเนื้อครับเนื้อโทคาจิ สีมันแปลกจากตัวอื่นเนาะอันนี้เป็นเนื้อกวางครับ แล้วก็ถัดมานะครับมีปลาครับ ทั้งหมดนี้นะครับเขาคัดสรรเมนูเด็ดๆเนื้อเด็ดๆนะครับของเกาะฮอกไกโดมาเลยทีเดียวครับ อะไรครับ นี่ไง
เสื้อลงไป
มันยังมีหิมะอยู่เลยอ่ะวันนี้เราต้องได้สัมผัสหิมะ น้ำที่ระอุจากพื้นพิภพใต้ดินไง
ไม่ น้ำจากนี้เนี่ยพอมันผ่านครัวที่ตรงนั้นมันจะร้อน
ร้อน
ไม่ใช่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 
น้อยหน่อย